สวัสดีพี่น้องปองไปเบิร์ดสุคนเนาะเดี๋ยวนี้ก็อยู่กับบ่าวเพชรคือเก่าแล้วก็บ่าวเพชรก็อยู่อ่าบ้านชนเผ่ากะมุคือเก่าเนาะอ่ามื้อนี้ก็สิได้ไปยามไปยามไปละไปยามอาน่ะสาวเผ่ากะมุอยู่นี่เนาะชื่อสาวสาวซีว่าซั่นสาวอินซีเนาะเพิ่นได้อาศัยอ่าเฮ็ดนาเฮ็ดสวนอยู่บ้านชนเผ่ากะมุเนาะเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิไปซอกอันผักว่าซั่นส่วนบ่าวเพชรไปเก็บผักว่าซั่นจักสิแม่นผักหยังบ่ฮู้ละเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิพาเก็บหยังเนาะแต่บางคนก็อาจจะบ่ฮู้เทื่อว่าสาวซีแม่นไผเดี๋ยวเราสิมาฮู้จักนำกันเนาะเราจะย่างขึ้นไปเลย หมู่บ้านก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในบ้านกะมุเนาะก็เพิ่นจะเฮ็ดอ่าแบบดั้งเดิมแต่กี้เป็นไม้สอดไม้หยังอะไรเป็นมุงหลังคาเป็นหญ้าคาเพิ่นจะส่วนหลายก็เอาแต่ไม้เบิดเฮ็ดเฮ็ดสวนเฮ็ดนั่นเนาะเด้เฮือนสาวอินซีฮัลโหลสบายละ
สบายดี
เอาออกมานอกบ่เห็นมืดนี่ <laughs>
เจ็ด
อ่าเห็นแล้วเนาะน่าซื้อหยังเนี่ย
ซีซี
สีสีลาลาบ่นี่
ซีลาลา
สีลาลา <laughs> ฮาสิพาไอ้เพชรไปหยัง
ไปเก็บผักน้ำ
เก็บผักนำ
ยอดผักน้ำ
เออนี่เฮ็ดหยังทุกมื้อนี่เฮ็ดหยังเฮ็ดเวียกหยัง
เฮ็ดนาเฮ็ดสวน
น่ะหาทางหลังนี่เป็นนาของผู้ใดทางหลังหั่นน่ะ
นาของเฮาเอง
อ๋อโถงามอีหลีพี่น้องมีสวนสาลีพร้อมโอ้แม่นบ่ล่ะสวนสาลีก็แม่นบ่
แม่นละจ้ะ
แล้วอันผักเด้ออยู่ไสล่ะ
ผักเขาจะอยู่ทางหลัง
โอ
สวนทางห้ลังนี่เลย
สิพาไปเก็บผักกันบ่
โดย
โอเคเดี๋ยวนำไปเลยอ๋อสวนสาลีก็บางงามๆนะจักเดือนล่ะสาลีนี่ประมาณจักเดือน
ไปเลย ยังบ่ทันฮอดเดือน
ยังบ่ทันฮอดเดือนปอแสดงว่า
ประมาณเช้าไปมื้อ
อุดมสมบูรณ์ขนาดนะโอ้เพิ่นมีเป็ดน้อยด้วยเนาะพอนาก็หากระปลูกได้ประมาณนาได้ปลูกได้จักมือแล้วนาเนี่ย
มาได้ปลูกได้
จักมือ
อาทิตย์หนึ่ง
ได้ที่หนึ่งนะ
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
โอ้โอ้งามหลายงามหลายอันนี้ก็เป็นสวนสาลีโอ้สบายโพดเนาะสวนสาลีปลูกอยู่แคมเฮือนเลยอ้าวขึ้นไปยังหัน
ไปเก็บผัก
โอ้ฮอดแล้วบ่นี่โอ้ย สบายแท้เนาะโอ้ อันนี้บ่
ผักของเราก็งามหลาย
นี่อันน่ะมันยัง ผักน้ำบ่ แต่ว่าบางคนบางพื้นที่เขาจะเอิ้นแตกต่างกันเลยนี่ แม่นผักอ่า แม่นบ่ ยอดมักบวบบ่แม่น ผักน้ำนะ เดี๋ยวสาวอินทรีเพิ่นสิพาเก็บ อ่ายอดผักน้ำ โอ้แสดงว่าสาวอินทรีนี่เก่งเด้ เห็นไหมปีนนั่นมักหินบังสูง โอ้โหสูงสุด โอ้ยมันแต่ยอดงามๆนะ
แล้ว
แล้วเฮ็ดจังได๋กินซั่น
เอาไปแกงแต่
เอาไปแกง
แกงเลย แกงกินแซ่บหลาย
ยังบ่มีมากเพิ่นบ่
กำลังสิเป็น
โอ้เนี่ยๆๆออกมากแล้วเด้ แม่นบ่มีดอกก่อนแล้วก็ จึงเป็นหมาก โอ้ยวิถีชีวิตสบาย อยากกินหยังก็ปลูกเอาเลยนะ ปลูกบ่อนอื่นหยังปลูก ติดเฮือนเลยสบายโพด <laughs> คักๆๆๆ เอา เอาพอแกงเนาะ โอ้ย แม่นแต่ยอดงามๆเนาะ ตอนคืนนี่โอ้นอนคือสิหลับดีนะเฮ็ดเวียกมาเมื่อยกลับมานี่ เพราะว่า เฮือนก็ติดกับสายน้ำแล้วก็ ติดกับนาเด้อ ตอนคืนนี่ฟังเสียงเขียดเสียงกบฮ้องโอ้ย นอนแซ่บ
อืม
เบิ่งมาเบิ่งจับได้
ของเราก็ได้แล้ว
โอ้ย แม่นแต่ผักงามหมดนะ งาม งามคือเจ้าของผู้เก็บหั่น
อืม
อันแกงใส่กับหยังแซ่บแบบอ่าเป็น สิป่นมันนะ
แกงแบบ บ่ต้องป่นอิหยังเลยแซ่บ
แกงไปธรรมชาติเลย
โดยแกงแบบ
แบบแกงใส่แบบย้อนล้วนๆเลย โอ้ย ตาแซ่บขนาด ขนาดยังบ่ได้กินเลยนี่ สาวซีสาวซี ไว้แกงกินมื้อแลง ผักนี่ใช้ให้อ้ายแต่
เอาให้อ้ายเลย
โอ้ ดีมายามนี่พี่น้อง เพิ่นพาไปเก็บแล้วก็ เป็นของฝากให้พร้อมนะ ที่อ่าสิเฮ็ดกินแลงนี่แหละแกงแบบแซ่บๆมีอัน มีกกนี่แหละตัวนี้จะบ่บ่คืออันนั้นตัวนี้จะเป็น อ่ายอดหมักบวบเนาะ แต่มันจะแตกต่างกันนั่นแหละ ยอดหมักบวบนี่แกงก็ได้ปะ
แกงได้
ได้
ซุปก็ได้
แซ่บคือกันเต้
แซ่บคือกัน
โอ้แต่ว่าหมากเป็นคนละแบบแม่นบ่
แม่นแหละหมากมันจะแตกต่างกัน
โอ้ได้หลายละ ฮะเกียมทงยางมาให้แล้ว ใส่พร้อม หัวเพิ่นสิพาไปนั่นก็โอ้ยเกียมเลยแหละนะ โอ้ยเฮ็ดไว้กินแรง แกงฮ้อนๆสดฮ้อนๆนะ โธ่
ผักของเราก็ได้มาแล้ว
เอาให้เลยบ่นี่
เอาให้เลยจ้ะ
อ่าขอบใจขอบใจขอบใจปัญหาอื่นบ่ว่าดอกตัวนี้ปัญหาสิลงมาขีนนี่นะนี่ มันสูงนี่ เห็นอะไรลง มา <laughs> ลงลงก่อน
เออลงไปเลย
โย่สูงสุด อ้ายเนาะทางงามทางเก่ง สิลงได้บ่เนาะบัดนี้
ใช่
ไอ้เจ้า มื้อนี้เพิ่นก็บอกว่าสิพาไปเก็บผักเนาะ ก็เลย ไปหาเพิ่น เพิ่นก็จัดตามให้โอ้ย สามสี่แกงตอนแรงนะ ขอบใจทาง น้องสาวเพิ่นนะที่เพิ่นชวนไปเก็บผักโอ้ย มีแนวกินแรงนะ คลิปนี้ก็สิขอปิดไว้ซ้ำนี้นะ ผู้ใดเข้ามาแวะเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ บ๊ายบายใส่กล้องแน่
บ๊ายบาย
อ่า